ครับวันนี้นะครับ น้องมีตังนะครับ ก็มากับลูกพี่ลูกน้องนะครับ มาหาปูนานะครับ เรามาดูว่า วันนี้เขาจะหาปูนากันสำเร็จหรือไม่นะครับ เอาไม้มาคนละอันนะครับ เอาไปดูที่ดินที่มีขุยปูลูก
มีไข่ปูพี่
ไปดูไปดูไปดู มีไหม
เนี่ย เนี่ยปูปู
ไหนใช่เปล่า
ใช่เนี่ย
ไหนใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
เราต้องหาปูจนเจอนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเราต้องเจอปูให้ได้นะครับ วันนี้นะครับไม่ยอมนะครับ
มี มีมีมี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไหนใช่ไหม
ไม่ใช่
หอย
หอยหอยหอยทางไหนอะไปหาทางไหน
มีหอยหอย
มีตังมาหาปูนานะครับ
ปูนา
ดูที่มีแต่หอยเชอรี่เนี่ย
ใช่ค่ะ มีปูเป้า
อ่ะแรกของแรก
ดูสิ ไม่มีต้องดูที่มันมีขุยปูลูก
มีไข่ปู
ลุงอ่ะป่ะใหญ่
ไหน
หูใหญ่
ใหญ่
ใช่รูปูเหรอ ใช่เปล่าใช่สิ เดี๋ยว
ได้มาไม่ตั้งเอาเอามาเอามา
ใช่ใช่ใช่
มามามา
นี่นี่ไงหอยหอยเนี่ยมีตังแย่หอยดิ หอย นี่หอยอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมเห็นหอยข้างล่างนี่ไหม หอยเขาจูบกันอยู่อ่ะข้างล่างอ่ะ
ขนมปูก็
ใช่รูปูปะ
ใช่ปู
ไม่มีลมหายใจออกมาแสดงว่าปูไม่อยู่
ไปดูไหน
เดี๋ยวตกน้ำ
มีปลา
อยู่ใกล้ๆพ่อนี่ ยังไม่เจอนะครับเราก็พยายามกันอยู่ เรามาดูนะครับดูกันต่อไปนะครับว่า เราจะเจอปูหรือไม่นะครับ ดูกันต่อไปนะครับ การลบหน่อย ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่รูปูลูก
เฮ้ยหมา
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่เดี๋ยวตกน้ำมาทางนี้นี่นี่ปูอยู่นี่ปูอยู่นี่พ่อเจอแล้ว
พ่อพ่อ
พ่อเจอปูแล้วนี่นี่นี่
นี่นี่นี่
เห็นไหมเห็นเห็นฟองอากาศไหมเห็นฟองอากาศไหม
อืมเห็น
ปูต้องอยู่ตรงนี้เชื่อเรา
นี่
อืม
เพราะฟองอากาศมันอยู่ตรงนี้ปูต้องอยู่
นี่นี่นี่ปูปูปู
อ่าปูต้องอยู่
เอ้ย
เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปครับ